สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปที่สองนะครับ ต่อจากการเขียน พยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับหลังจากเราเขียนถึงตัวเลยครับ อ่าถอกอไก่ถึงทอทงแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับ ไม่รอช้าดีเตรียมสมุดดินสอให้พร้อมนะครับ ก่อนที่เราจะ มา เขียนกันนะครับอ่าเราจะมาเขียนไปพร้อมๆกันนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับอ่าเราถึงตัวไหนครับอ่าทอทงทอถุงทอทหารทอทงต่อไปก็ตัวอะไรครับ นอหนูนะครับอ่านอหนูจะมีวงกลมอยู่สองอันนะครับ ข้างบนข้างล่างย้ำนะครับนอหนูนะครับสังเกตคนจะเขียนไหมครับจะเขียนตัวเต็มบรรทัดนะครับแต่ละช่องและเขียนเป็นช่องด้วยและเขียนจากซ้ายไปขวานะครับย้ำซ้ายไปขวา ไม่เขียนบนลงล่างเนาะเด็กๆหลายคนชอบแอบเขียนบนลงล่างนะครับ อ้าวทอทง นอหนู ตัว บอใบไม้นะครับอ่าใบไม้กับปอปลาก็จะเขียนทีเดียวเนาะ อ่าจะเขียนเหมือนกันเลยครับแต่แตกต่างกันที่ หาง ถ้าบอใบไม้นะครับจะมีหางสั้นจะไม่ได้เส้นใช่ไหมครับถ้าเป็นปอปลาหางจะยาวก็เหมือนกับปลาปลาที่มีหางใช่ไหมหางก็ต้องหางยาว อ่านี่ตัวนี้เขียนไม่ยากเนาะ เห็นไหมครับสังเกตสามตัวคนเขียนควรจะไม่ยก ดินสอหรือปากกานะครับจะยก ก็ต่อเมื่อเราเขียนเสร็จนะครับอ่านอนหนูใบไม้ปอปลาผอพึ่งอ่าตัวนี้ผอพึ่งหัวจะอยู่ด้านในนะครับอ่า ด้านในและหยักจะไม่ขึ้น สูงนะครับมาดูแล้วผอพึ่งหัวอ้อมไปด้านหลัง หลังไปข้างหน้าหยักนะครับเห็นไหมครับ หยักผอพึ่งนะครับจะไม่สูงมากเห็นไหมครับตัวนี้ หยักจะไม่สูงนะครับและเห็นไหมนี่คือผอพึ่ง ส่วนผอฝา เหมือนกับผอพึ่งเลยครับอ้อมหลังไปข้างหน้า หยักนะครับแต่หางก็จะยาวเห็นไหมครับอ่า ตัวเหมือนเลยครับเหมือนคู่แฝดเลยแต่จะมีหางยาวนะครับ ผอ ผอพึ่งกับฝอฝา ต่อไปพอพานเขียนคล้ายๆกับผอพึ่งครับแต่หัวจะอยู่ด้านนอกและหยักจะต้องสูงเท่าหัวนะครับอาไปดูกันเลย วงกลมนะครับ หยักขึ้นลงขึ้นเห็นไหมครับสังเกตไหม อ่าถ้าดูไหม หยักตรงเนี้ย จะสูงนะครับชิดเลย ผอพึ่งฝอฝาไม่ถึงใช่ไหมครับส่วนพอพาน และฟอฟันนะครับก็จะถึงเหมือนกันแต่ถ้าเป็นฟอฟัน หางจะยาวนั่นเองใช่ไหมครับเห็นไหมคู่แฝดสามคู่เห็นไหมเนี่ย หนึ่งคู่สองคู่นี่ก็สามคู่ไหมคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองและคู่ที่สามเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมคู่แฝดเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างแค่หางยาวหางสั้นนะครับอ่าบอยไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันนั่นเองนะครับ อ่าโอเคฟอฟันต่อไปก็พอสำเภานะครับ พอสำเภาจะเหมือนกับกอไก่แต่หัวจะอยู่ข้างนอกนะครับอ้าว พอสำเภานี่ครับ ต่อไปตัวอะไรครับ มอม้า นะครับมอม้า เห็นไหม หัวจะอยู่ข้างหน้าทั้งสองอันเลยครับบนกับล่างมอม้า อ่าดูดีนะนอนหนูกับมอม้าไม่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยนี่คือนอนหนู นี่คือมอม้านะครับชั้นแยกให้ถูกเนาะ พอสำเภามออ่ะฟอฟันพอสำเภามอม้าต่อไปคือย่อ ยอยักษ์นะครับสังเกตอ้อมเอ้ยเปลี่ยนสีก่อนลืมเลย อ่ะยอยักษ์ครับวงกลมอ้อมไปด้านหน้านะครับมีหยักนะครับโดนตีมาไหมตีหยักเลย มอม้ายอยักษ์รอเรือนะครับรอเรือวงกลมไปข้างหลังขึ้นมานะครับ รอเรือ อ่ะไม่ยากต่อไปก็ลอลิงนะครับอ้อมมา อ่ายอยักษ์รอเรือลอลิง ต่อไปวอแหวน ก็เริ่มที่หัววงกลมขึ้นมานะครับวอแหวนเห็นไหม อ่าไม่ยากตัวนี้หลังๆจะเขียนไม่ยากนะครับยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน ซอซาลานี่จะมีการยกแล้วซอซาลาเหมือนกับคอควายนะครับเขียนเหมือนคอควายทุกอย่างเลยเห็นไหม แต่เพิ่ม หางไปอ่า หางก็หรือ จะเรียกว่าหูหรือเขาก็ได้ครับอยู่ที่เราจะเรียกแต่มันเพิ่มขึ้นมานะจากคอควายเติมหางหรือเขาจะกลายเป็นตัวสอสารานะครับสอสารา อ่าต่อไปสอฤาษี สอฤาษีนะครับ เราเขียนเริ่มแรกจะเหมือนกับตัวใบไม้เลยเรายัดไม้หันอากาศลงไปโอ้เปลี่ยนร่างกลายเป็นตัวสอฤาษีนั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมสอสาราสอฤาษี ต่อไป สอเสือ คนเขียนตัวเนี่ยนี่ตัวอะไรครับ ตัวลอลิงเติมหางเข้าไปโอ้จากลอลิงกลายเป็นเสือทันทีนะครับนี่ความมหัศจรรย์ของพยัญชนะไทยเห็นไหมเนี่ยโอ้สอสาราสอฤาษี สอฤาษีและสอเสือ อ่าตัวต่อไปตัวอะไรครับ วอแหวนสอสลาสอฤาษีสอเสือหอหีบตัวนี้มีสองหัวนะครับวงกลมและดูนะอ้อมมามาข้างหน้าและมีหยักลงมานะครับ เด็กๆหลายคนชอบเขียนแบบนี้นะกล้วยก็สุดยอดเราเขียนแบบนี้เออแบบนี้ไม่ถูกนะ นะครับอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ควรเขียนนะครับแบบนี้ เออสุดยอดต่อไปสอเสือหอหีบต่อไปตัวลอจุฬานะครับเขียนเหมือนกับฟอฟันเลยนะครับแต่เราจะมีม้วนอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับเหมือนกับฟอฟันแต่จะมีม้วนอยู่ข้างบนจะเป็นตัวลอจุฬา สอเสือหอหีบลอจุฬาต่อไปก็ ตัวออ่าง อ่าไม่ยากนะครับหัวอยู่ด้านในเนาะและอีกรอบหัวอยู่ด้านในอีกรอบนึงแต่จะมีม้วนหัวข้างบนนะครับฮอนกฮูก นั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือการเขียนพยัญชนะไทยนะครับในชุดที่สองนะครับอ่าอีกยี่สิบสองตัวนั่นเองนะครับ เด็กๆอย่าลืมนำไปฝึกเขียนให้บ่อยๆนะครับยิ่งเขียนเยอะยิ่งได้นะครับตัวไหนที่ไม่ทันหรือ หรือเขียนไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่บ้านช่วยจับมือเขียนนะครับ อ่าอยู่ที่เราฝึกเขียนยิ่งเขียนเยอะยิ่งได้และ ในการเปิดสัปดาห์หน้าควรจะมีการทดสอบการเขียน กอไก่กับฮอนฮูกนะครับอย่าลืมนำไปฝึกเขียนบ่อยๆนะครับใครมีกระดาษซีกระดาษเปล่าฝึกเขียนบ่อยๆนะครับพยายามเขียนแบบไม่ดูนะครับเพราะในการทดสอบควรจะไม่ให้ดูนะครับอ่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมไปฝึกเยอะๆนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ